ปุ่มกดนะฮะ เวลาที่เราต้องการกักน้ำนะครับ เราก็กดนะเวลาต้องการ ถ่ายน้ำทิ้งนะครับเราก็เปิดนะฮะธรรมดานะครับ ก็ปล่อยน้ำทิ้งธรรมดาเนาะแต่ถ้าเรา ต้องการที่จะ กักน้ำไว้นะครับ เราก็กดตรงนี้ลงไป สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับคลิปนี้ จะมาเปลี่ยน นะจะมาสาธิตเปลี่ยน สะดืออ่างล้างหน้านะครับ ตอนนี้ก็ เริ่ม น็อตเริ่มจะขาดแล้วนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับพอดี ไปเดินห้างนะไปพบตัวใหม่มานะครับเป็น แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบ ปุ่มกดนะฮะเวลาที่เราต้องการกักน้ำนะครับ เราก็กดนะเวลาต้องการ ถ่ายน้ำทิ้งนะครับเราก็เปิดนะฮะ ก็จะลองดูนะครับตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ คลิปก่อนนั้นก็ทำเป็นตัวแบบ pop-up นะครับ ไม่ได้เป็นแบบกดอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู วิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับเดี๋ยว ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาอันเก่าออกก่อนตัวนี้มันเป็นรุ่นแบบธรรมดานะครับรุ่นเก่าธรรมดา นะครับ จริงๆแล้วมันจะต้องมี ยางนะถ้าเราต้องการที่จะกักน้ำนะมันก็จะมี ลูกยางครอบตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้มันหายไปแล้วนะครับ จะเป็นโซ่ โค้งคล้องตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็ มีจุกเขาเรียกเป็นจุกเนาะจุกยางปิด ถ้าต้องการกักน้ำนะ ตอนนี้ มันเป็น น็อตตัวเดียวนะครับน็อตตัวเดียวเนี่ย แล้วเวลาที่ใช้ไปนานแล้วมันผุนะตอนนี้หมุนออกยาก นะ เป็นหัวน็อตเนี่ยหลุดออกไปเลย นะครับเดี๋ยว ถอดด้านล่างออกก่อนเนาะ เราต้องหาวิธีใหม่เราถอดด้านล่างนี้ออกก่อนนะครับ ดึง น็อตมันจะดึงตัวกลางเนี่ยกับตัว ด้านบนเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับเพื่อจะจับ บริเวณนี้ให้อยู่นะ ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะท่านผู้ชมนะ ไม่ค่อยได้ล้าง เราลื้อออกมาก่อน ลื้อออกไปทำความสะอาด เนี่ย น็อตผุมาแล้ว หัวด้านบนเนี่ยเอาออกไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีงัดเนี้ย ใช้ครีม ท่านผู้ชมใส่ถุงมือนะครับเนี่ยพอใช้ไปนานเนี่ย น็อต ปลายของน็อตเนี่ย จะแหลมนะครับเพราะว่าโดนน้ำ กัดทุกวันทุกวันเนี่ยแหลมปิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ถุงมือ เพื่อความปลอดภัยนะ ออกยากนิดนึง ต้องใช้วิธี งัดออกนะครับ ให้ดูความเสียหายนะครับ ถอดตัวข้างบนออก นี่ครับท่านผู้ชม ใช้ไปนานนะครับเนี่ยน้ำมันจะกัดจนน็อต ตัวที่เราขันยึดระหว่างฝาบนกับฝาล่างนะครับ อย่างเงี้ย จนขาดไปเลย ใช้การไม่ได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยว ทำความสะอาดก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมนะก็เราทำความสะอาดบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่มาใส่นะ อันนี้เป็น ตัวใหม่นะครับ นี่เป็นตัวใหม่ อันนี้ซื้อ ที่ห้างสรรพสินค้านะครับนะ เห็นเขาแขวนขายตัวละ159 บาทนะ ลักษณะการทำงาน ต้องการที่จะเก็บกักน้ำนะครับแล้วก็กด ต้องการปล่อย เราก็ กดอีกครั้งหนึ่งนะมันก็จะปล่อยน้ำออก โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย ลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับวันนี้ก็ ง่ายๆครับประแจคอม้าแล้วก็เทปพันเกลียว นะ แล้วก็ตัว สะดืออ่างล้างหน้าโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยก็ จะใส่จากด้านบนลงไปนะครับก็คลาย น็อตตัวนี้ออกนะครับ คลายตัวนี้ออกเนาะแล้วก็เอายางตัวนี้ออกอันหนึ่งนะครับ น็อตแค่อันเดียวนะ ก็เหลือด้านบนไว้นะอยู่ด้านบน โอเคแล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเราก็ ไปใส่ยางข้างล่างนะแล้วก็ใส่น็อตตัวนี้ใส่ยาง กดข้างบนไว้นะครับจับข้างบนไว้ให้มันอยู่กึ่งกลาง ลักษณะนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลอง ไม่ใช้เทปพันเกลียวดูนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดเข้าไปก่อน ถ้ามันอยู่ นะครับถ้ามันอยู่ นะก็ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวเนาะ โอเคแล้วก็ใส่น็อตเข้าไป เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันมียางอยู่แล้วเนาะแต่ไม่รู้มันจะไหลตามเกลียวหรือเปล่านะไม่รู้ว่ามันจะไหลตามเกลียวไหมต้องลองอีกทีนึง จับตัวบนประคองตัวบนไว้ด้วยนะครับ ใช้ประแจคอม้า มันแน่นแล้วนะครับเดี๋ยว มันยัง อันนี้ได้อยู่นะครับยังให้ตัวได้ดูเดี๋ยวเราอัดอีกสัก2เกลียวนะครับ ใช้ประแจคอมา ขันเข้าไป อีก2เกลียว โอเค น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวลองใส่ตัว ผักน้ำตัวนี้ อันนี้ ลองแบบ ไม่ใช่เทปพันเกลียวนะครับเดี๋ยวจะลองดู ใส่ตัวนี้ก็ เราก็ใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ก่อนนะครับอยู่ครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ด้านนี้ ลองดูนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะลองเปิดน้ำดูก่อน เดี๋ยวลองเปิดน้ำแล้วก็ให้ดูข้างล่างนะครับท่านผู้ชม รุ่นนี้ดีนะครับเนี่ยไม่มีน้ำรั่วเลยไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับ ใช้ได้ตามปกติเลย เนี่ยเปิดน้ำอยู่นะครับ ตรงนี้ไม่รั่ว นี่ไม่รั่ว เดี๋ยวดูตรงนี้ ตรงนี้รั่วหน่อยนะครับ น่าจะตรงนี้ตรง รั่วตรงนี้ครับเจอแล้วท่านผู้ชมนะครับ รั่วตรงนี้เดี๋ยวเรา เอาเทปพันเกลียว พันหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวเอาเทปพันเกลียวพัน เทปพันเกลียวพัน เทปพันเกลียวพันเข้าไปใหม่แล้วนะครับเอายางประกบ ใส่เข้าไปใหม่ ใส่ตัวนี้เข้าไป ลองดูอีกทีนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับเนี่ยไม่ไหลแล้วนะครับไม่ไหลแล้ว นะโอเคแห้งสนิทนะครับ แห้งสนิท เมื่อกี้จะหยดตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับเพราะมันจะไหลมาจากนี้ นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึง จะมีไหลตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อาจจะหมุนตรงนี้ไม่แน่นนะเดี๋ยวลองหมุนอีกทีหนึ่ง มันเป็นพลาสติกเกลียวนิดเดียวนะครับ ถ้าเราหมุนไม่ดีเนี่ยก็ซึมมาแล้ว แก้ไขตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ไม่ไหลนะครับตรงนี้ไม่ไหลแล้วแต่ตรงนี้ต้องพันเกลียว นะครับ ใช้เทปพันเกลียวอีกที อาจจะต้องทำความสะอาด ยางตรงนี้หน่อยนะครับ ยางตรงนี้ จะมีคราบ แล้วก็ใส่ เทปพันเกลียว สัก3 รอบ โอเค ไปแล้วก็ใส่ เหมือนเดิมครับ ใส่พยายามอย่าให้ปีนเกลียวนะครับ มันเป็นพลาสติกนะปีนเกลียวง่ายมาก โอเคเปิดน้ำไปที โอเคครับตอนนี้หายแล้วไม่ไหลแล้วนะครับ แห้ง ตรงนี้ก็ ไม่มีไหลนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวนะครับเพราะมียางอยู่แล้ว เนาะวิธี การใช้งานของรุ่นนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มกดอย่างนี้เนาะ ถ้าเรา ล้างหน้าธรรมดานะครับ ก็ปล่อยน้ำทิ้งธรรมดาเนาะแต่ถ้าเรา ต้องการที่จะ กักน้ำไว้นะครับ เราก็กดตรงนี้ลงไป เพื่อจะเอาน้ำไปล้างหน้าทำความสะอาดในห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไปเนาะ เนี่ยก็กักน้ำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่วซึม โอเคต้องการ ทิ้งน้ำเราก็กดขึ้น ตัวนี้ ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ ค่อนข้างจะสะดวก แต่ ความคงทนนั้น ต้องรอ ดูการใช้ระยะยาวว่ามีผลอะไรมั่งแต่ว่า ในคู่มือเขาบอกว่า ต้องทำความสะอาดบ่อยๆเนาะต้องมีการถอดมาทำความสะอาดบ่อยๆโอเคครับท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ ก็ คงจบประมาณนี้ครับการเปลี่ยน สะดือน้ำรุ่นแบบ กด กักน้ำได้เนาะ ก็ จบประมาณนี้ครับนะครับก็ไงก็ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ